จัดว่าใหญ่มากถูกใจชาวสะสมเหรียญแน่นอนโอ้โหนี่คืออะไรครับเนี่ยสวยมาก
ครับใช่ครับ แล้วมีความเก่าด้วยนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับในงาน
ครับ
Expo Paris Expo เมื่อปี
ครับ โอ
1878 นะครับ หรือ้ว่าประมาณปี 2421
โหสมัยนั้นแสดงว่า
นะฮะ
EXPO นี่มีมาตั้งแต่
โอ้
เป็นร้อยปีแล้วเหรอครับ
โหร่วม 200 ปีแล้วมั้งฮะ
โอ้
ครับ แล้วสมัยนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะจัดที่ฝรั่งเศสบ้างอังกฤษบ้างนะฮะ
ครับ
แล้วไทยเนี่ยสยามเองก็เคยเข้าร่วม ในงาน Expo เนี่ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
ครับ
4นะเขาก็จะมีบูธให้ประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ย นะฮะเข้าไปจัด
ไปลงบูธ
ไปลงบูธอย่างสยามเองเนี่ยถือว่าได้รับเกียรติอย่างยิ่งเป็นประเทศหนึ่งที่เขาได้รับการยอมรับนะฮะของนานาอารยประเทศนะครับก็ได้ไปจัดบูธที่นั่นนะฮะแล้วก็
อืม
โดยปกติเนี่ย เขาก็จะมีแบ่งเป็น3หมวดใหญ่ๆในงานเนี่ยก็คือเป็นหมวดของงานศิลปะนะฮะหมวดของเกษตรกรรม
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็หมวดของอุตสาหกรรม
ครับ
ของสยามเองเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเน้นในด้านงานศิลปะหัตถกรรมทั้งหลาย
อ๋อ
นะฮะก็จะเป็นทั้งตู้ตังโต๊ะเครื่องจักสานบ้างอะไรบ้าง
เอาเอาไปโชว์เขา
เอาไปโชว์เขานะฮะ
อ๋อเราก็เหมือนเดี๋ยวนี้ใช่ไหมไปโชว์เขาแล้วเขาถูกใจเขาก็สั่งไป แล้วก็ทำไปส่งเขาไปขาย
ครับ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยแล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นการเปิดประเทศให้คนเขารับรู้ว่า
ครับ
บ้านเราเนี่ยมีอะไรดี
ครับ
นะฮะแล้วผมคิดว่ามันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำไมของไทยเนี่ยไปตกอยู่ที่ต่างประเทศที่ยุโรปเยอะ
ครับ
นะฮะเพราะว่าหลังจากจัดงานเสร็จเนี่ยก็คงจะมีการขายของ
อืม
ก็คือไม่ขนกลับมานะครับ
ครับ
ก็จะมีของดีๆที่อยู่ที่ยุโรปที่ฝรั่งเศสที่อังกฤษเยอะเพราะว่าของที่เอาไปโชว์เนี่ยต้องเป็นของชั้นเลิศ
ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วถ้าเป็นสมัยนี้ต้องบอกว่าคือเขาก็ได้ของแบบ
ครับ
prototype ไปอ่ะ
ครับใช่ใช่
<laughs> ใช่ไหมครับ
แล้วพอเรากลับมาที่เหรียญเนี่ยก็คือว่าเหรียญเนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลางที่ใหญ่มากก็คือ
ฮะ
8.6 เซนติเมตรนะครับ
ใช่ครับใหญ่และหนักมาก
ใหญ่และหนักมากแล้วก็ออกแบบโดยศิลปินชื่อดังของชาวฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
ชื่อ ยูจีนโอดีนนะครับ
อืม
นะฮะส่วนจำนวนเหรียญเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผลิตมามากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก็คงจะมีราคาพอสมควรในสมัยนั้นนะครับเพราะว่าค่อนข้างละเอียด
ให้เป็นที่ระลึกหรือว่าให้คนเข้างานแล้วได้หรือว่าเป็นรางวัลหรือเป็นอะไรอะครับผมก็ไม่แน่ใจ
อันนี้ไม่แน่ใจครับอาจจะเป็นได้ทั้งสองอย่างแต่ผมก็อาจจะให้น้ำหนักไปที่ ต้องซื้อ
ครับ
นะฮะเข้างานแล้วต้องซื้อนะครับ
อ๋อ
หรืออาจจะมีการประกวดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ชนะไปก็ได้เหรียญนี้ไป
โอ้อย่างปีนี้คนเห็นพี่ว่าบอกคนเข้าไปชมเป็นล้านคนเลยเหรอครับงานเอ็กซ์โปนี้
ครับใช่ครับ งานนี้ในปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดเลยนะฮะแล้วก็คนเข้าไปชมเนี่ย16
ครับ
ล้านคน
16 ล้านคน
16 ล้านคนซึ่งสมัยนั้นประชากรโลกก็ไม่ได้มากมายสักขนาดนี้นะฮะ
โอ้โห
ครับแล้วเขาก็จัดใหญ่มากคือจัดในพื้นที่ประมาณ180กว่าเอเคอร์เลย
อืม
ครับ
อุ้ยถ้าคนเยอะนะผมว่ามีโอกาสก็จะไม่ใช่เหรียญที่ระลึกแล้วล่ะครับเพราะไม่งั้นคงไม่ไหวอะ
อ่า ครับคงแจกกันไม่ไหวครับ <laughs> สร้างประเทศได้เลย
คือ ใช่ครับถ้าใช้โลหะขนาดนี้เป็นเนื้ออะไรครับอันนี้
<laughs> ครับ อ่า อันนี้เป็นบรอนซ์ครับเป็นบรอนซ์
เป็นบรอนซ์
เป็นบรอนซ์แต่ออกมาเป็นสีทองแดงหน่อยนะเนี่ยอ่า
ครับ อืมถูกใจคนเล่นเหรียญ
ครับ
โอ้อยากจะบอกว่างานสวยมากเอาจริง
รายละเอียดดีมาก
รายละเอียดดีมากเก็บงานดีมาก
ครับ อ่า
สำหรับคนชอบเก็บของเก่า การเก็บเหรียญแบบหลากหลายประเทศอย่างเดียว ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่สามารถสร้างมูลค่ากับเราในอนาคตได้นะครับ เอาสายเก็บเหรียญขอเสียงหน่อย